ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี และพระราชทานพระ มหากรุณาให้เชิญพระราชปัจจัยที่จิตใจพร้อมทั้งพระราชทานกำลังใจในการดำเนินชีวิตมายังพระสงฆ์นิกร โดยในวันนี้ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทาน ในโครงการสืบสานพระราชปณิธานณโรงเรียนประชารัฐธรรมคุณ อำเภองาวจังหวัดลำปาง
กับเรื่องดิน ในส่วนของมูลนิธิกาญจนาบารมีมีการออกหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมนะครับ นอกจากนี้โรงพยาบาลรามาธิบดีได้ร่วมจัดหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทาน มาให้บริการตรวจสุขภาพและก็รักษาสำหรับสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะมีการออกหน่วยเผยแพร่ความรู้ และก็รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนนะครับสำนักงานอัยการสูงสุดก็มีการให้ความรู้และบริการปรึกษาด้านกฎหมาย และการออกโรงครัวพระราชทานนั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัตนิชาท่องเที่ยว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนประชารัฐธรรมคุณ อำเภองาว จังหวัดลำปาง วันนี้หนูกับเพื่อนๆได้มาเข้าร่วมกิจกรรม มูลนิธิโครงการสารานุกรมเราทำในวันนี้ นั่นก็คือ pop-up โครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ ความรู้ที่ได้รับในวันนี้ นั่นก็คือ สารานุกรมไทยและพระราชดำ
เราเรา เราติดตามตรงนี้อยู่นะให้ความสำคัญนะลูกนะเรื่องพวกนี้แล้วเราเองก็เรียนรู้ แล้วก็ไปดูว่าเอ๊ะมัน กับตัวเราครอบครัวเราเท่านั้นน่ะนึกถึงคนอื่นมากๆแล้วลูกนะวันนี้เราคิดถึงคนอื่นนึกถึงครอบครัวนึกถึงเพื่อนนึกถึงมันจะได้เผื่อแผ่ความนี้ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะ ศึกษาการต่อยอดมา แล้วมีต่อ ไปได้อันเดียว ไอ้นี่เอาเพิ่ม ไม่ได้นะ
ครับต้องไปวิ่ง trail นะครับ วันที่หกเจ็ดครับเขาจะมีวิ่ง trail วิ่ง พร้อมครับ ถ่ายภาพครับ
ว่าจะมีบ่อดิน แล้วเขาบอกว่าถ้าโยนอะไรลงไปอาจจะเกิด คนที่โยนลงไปนะอาจจะเกิดไข้หรือว่าไม่สบายก็ได้
อ่ะแล้วเอามาตั้งเป็นบ่อสี่เหลี่ยมทำไม ไป ของหวาน ทำเองเหรอ ทำเองเหรอ มาเร็ว